สวัสดียามเช้าๆนะคะ จากโคกหนองนาคุณตาสิงห์ของเรา วันนี้ก็จะมาเตรียมสถานที่นะคะ แล้วก็ เตรียมรับ ลูกหลานนะคะ ญาติพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ ที่ไปศึกษาต่อแล้วก็ไปอยู่อาศัยอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ วันนี้เป็นวันรวมญาติแล้วก็ จะเตรียมสถานที่นะคะ ตอนนี้เราก็ทำการตกแต่งสถานที่นะคะ เพื่อรอรับลูกหลานที่มาจาก ต่างจังหวัดจากแดนไกลนะคะ ตอนนี้แฟนก็ ทำการยกฟางนะคะ เพื่อที่จะวางเป็นที่นั่งให้กับ ลูกหลานญาติพี่น้องที่มาเยี่ยมเยียนนะคะ เราจะทำสไตล์แบบ เอ่อ เป็นวิถีบ้านๆนะคะ นะคะ เดี๋ยวก็จะไปช่วยแฟนนะคะ ในการยกของ ลมหนาวก็เริ่มพัดโชยมาแล้วนะคะ วันนี้บอกว่าลมจะแรงนะคะ ก็ มาดูนะคะ ถ้าอากาศดีแบบนี้นะคะ ปีใหม่นี้แบบ สนุกแน่นอนค่ะ
They're getting all right. Time's very heavy.
มีตัวช่วยนะคะ น้องแลนโด ตาม daddy ตลอด ดูลมหนาวนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่ ในรอบอาทิตย์นี้นะคะ ที่ลมหนาวพัดมาแรงมากๆ อากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนกลางคืนเราก็จะมานั่งชมดาวชมเดือนนะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบ ท้องฟ้านี่จะโปร่งใส แล้วก็ดาวเต็มท้องฟ้านะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้พาไปดูแฟนกำลังกางเต็นท์นะคะ
Need Amy, she checked about
Mm.
In case. Um,
And cross. Show same size. Okay.
huh?
Whatever you put in. You do, do two long one first.
Uh, oh,
Mm, and then one in the middle.
Amy, help!
Mm, so the other one is gone on the side.
Hold on.
Those two what is inside and those.
Bit.
You see the the plastic.
Right.
Um,
Right, take it out your end.
hmm?
Okay, push forward. Keep pushing. Okay. Right.
Yeah, I think it's keep it full.
Turn the tent round then.
Yeah. Okay.
Yeah. Yeah, so that. Yeah. Where's Bono?
อันนี้แฟนก็กำลังขนถาดขนฟืนนะคะ ที่เราตัดไว้มาเตรียมไว้ทำบาบาร์บีคิวแล้วก็ทำจุดไฟผิงปิ้งย่างนะคะ ตรงขอบสระของเรา นี่คือเต็นท์ของเรานะคะ ที่กางเสร็จแล้ว วันนี้ลมหนาวนะคะ ก็จะแบบเต็นท์ก็จะแบบโยกย้ายหน่อยนะคะ Thank you dear well done. ท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ Blue sky, beautiful sky. ดูค่ะ ความสวยงามของธรรมชาตินะคะ ดูเมฆค่ะ โอ้โห สวยจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะ ประมาณเกือบจะสิบโมงแล้วนะคะ ลมหนาวพัดมาแต่ว่าโอ้โห เมฆสวยมากนะคะ แล้วท้องฟ้าแบบสวยมากๆเลย เป็นคลื่นนะคะ Amazing มากๆ ดูค่ะ ความสวยงามในแต่ฤดูกาลนะคะ ดูค่ะ ท้องฟ้าฉากหลังเป็นสีฟ้าครามนะคะ ด้านหน้าเป็นเมฆโอ้สวยมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ ว้าวว้าวว้าว